คดีนี้ไปดูตชดนักประดิษฐ์กับแนวคิดสุดเจ๋ง
สวัสดีครับผมจ่าสิบตำรวจอรุณสิงห์มีผู้บังคับหมู่ฝ่ายสนับสนุนสองกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนปฏิบัติหน้าที่ชุดโรคอโรงเรียนนะครับฝ่ายชุดเราะที่อำเภอคันโต
ที่ห้องวิทยุในที่ทำการของตชดที่ภาคใต้ครับมีปัญหาที่ชาร์จแบตวอเนี่ยมันเสียครับวอเนี่ยชาร์จไม่ได้แต่ตชดเรานี่เก่งแก้ได้แล้วครับ
อะไรพี่
เฮ้ยต่อไปนี้เรามีที่ชาร์จวอลแล้วเว้ยข้าประดิษฐ์เองเลย
นี่
มันจะใช้ได้จริงเหรอพี่
เฮ้ยใช้ได้สิวะแต่เองต้องคอยจับไว้นะเนี่ยถ้ามันร้อนเองก็ต้องรีบดึงปลั๊กออกเลย
แล้วถ้าไม่ดึงเหรอพี่
มันก็ระเบิดสิวะ
เหรอเออเออพี่เออดีว่ะดีดี
พี่พี่พี่ก็ส่งข่าวมาแล้ว
มีอะไรเหรอ
ฐานเรากำลังจะถูกโจมตี
เอาเว้ยเฮ้ยเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เออไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ละ
แล้วเขาระบุเวลาที่แน่นอนให้เราได้เปล่า
ไม่ได้หรอกมันอาจจะโจมตีเดี๋ยวนี้ก็ได้
เอาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แบตระเบิดแบตระเบิดเอาเอาโหตายตายตายโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเป็ดลูกไก่ลูกหมาลูกแมวเนี่ยตายหมดโคกแล้วไม่ใช่ผู้ร้ายแบตระเบิดแค่นั้นเอง เออเห็นสักทีแบตเว้ยไม่ใช่ใครโจมตี
อะไรอะไร
ผมว่าไม่ใช่ข้าศึกบุกหรอกพี่
อ้าวแล้วมันอะไรอ่ะ
ที่ชาร์จแบตพี่อะระเบิดที่ชาร์จแบตพี่อะระเบิด
ฮะ
เออ
ว้ายเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหยุดหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ อะไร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 ไม่เฮ้ยไม่ไม่มีอะไรที่ที่ที่ชาร์จวอที่ชาร์จวอระเบิด ฮะโชคดีโชคดีพวกเราไม่เป็นอะไร ไม่ไม่มีอะไรเสียหายเลย
ป้องพี่อะหมดเลยยิงกันเละเทะเนี่ยเพราะแบตระเบิดเล่าไปถึงไหนอายถึงนั่นแถมเจ็บอีกชุดใหญ่ของพังอีกบานว้ายอายว่ะ
อยู่ในช่วงชุลมุนนะไม่ใช่ใครโจมตีเราหรอกครับแบตเตอรี่มันระเบิดเอง
งานนี้ต้องบอกเลยว่าเยี่ยม เยี่ยมคนเจ็บหนัก
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจอรุณสิงห์นีผู้บังคับหมู่ฝ่ายสนับสนุนสองกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องนึกว่าโดนโจมตีฐาน